ความเชื่อของคนโบราณที่ว่ากันว่าถ้าคู่รักคู่ไหนมอบผ้าเช็ดหน้าให้แก่กัน จะทำให้เลิกลากันไป เพราะว่าผ้าเช็ดหน้านั้นเป็นเครื่องหมายของความโศกเศร้าที่เหมือนหยิบยื่นให้แก่กัน จะทำให้เกิดเคราะห์ร้าย หรือแม้กระทั่งทำให้เสียชีวิต
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันสนถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่องมิติสยอง เชื่อเป็นไม่เชื่อตายในตอนแก้เคล็ด เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือสามารถรับชมผ่านทาง YouTube ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า Thailand มิติสยองเชื่อเป็นไม่เชื่อตายในตอนแก้เคล็ด เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่กลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่นัดเลี้ยงรุ่นกัน ซึ่งขณะนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่น เธอมีชื่อว่าหมวย ซึ่งเธอนั้นเดินเข้ามา เพื่อนๆจึงถามไปว่าวันนี้หมวยมาด้วยหรอ เพราะว่าเพื่อนๆไม่คิดว่าหมวยจะมา หมวยจึงบอกไปว่าเพื่อนเลี้ยงรุ่นกันทั้งที ยังไงเธอก็ต้องมาสิ ทุกคนจึงกลัวว่าหมวยนั้นจะได้เจอกับแฟนเก่าที่จะมาด้วยในวันนี้ นั่นคือเชาที่มาพร้อมกับแฟนใหม่ของเขาที่มีชื่อว่าหนิงและกลัวว่าหมวยนั้นจะรับไม่ได้ แต่หมวยเธอก็บอกว่าเธอโอเคแล้ว เธอลืมเชาไปได้แล้ว ซึ่งขณะนั้นเชากับหนิงก็เดินเข้ามา และเมื่อเชากับหนิงได้เจอกับหมวย พวกเขาทั้งสองคนก็ถึงกับสีหน้าเปลี่ยน และเชาก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งขณะที่หนิงลงมานั่ง หมวยก็ชวนหนิงคุย เหมือนที่เมื่อก่อนที่ทั้งสองคนนั้นเคยสนิทกัน แต่หนิงนั้นก็ไม่คุยกับหมวย และจู่ๆไฟในร้านมันก็ดับลงไม่เพียงแค่นั้น มันเกิดเรื่องราวที่ชวนให้ขนลุกขึ้น ทั้งเสียงคนเดินไปเดินมา เสียงลากของ เสียงกลองตีเอง และเมื่อไฟนั้นติดขึ้น ก็มีแหวนวงหนึ่งร่วงลงมาตรงหน้าของหนิง ซึ่งนี่เป็นแผนการเซอร์ไพรส์ของเชาที่จะขอหนิงแต่งงานนั่นเอง และเชาก็เดินเข้ามาหยิบแหวนนั่น ยื่นให้กับหนิง ซึ่งหนิงนั้นก็ตอบตกลงที่จะแต่งงานกับเชา และเพื่อนๆก็บิวให้เชานั้นหอมแก้มหนิง ซึ่งตัวของหมวยที่ได้เห็นแฟนเก่าขอเพื่อนสนิทของเธอนั้นแต่งงาน เธอถึงกับรับไม่ได้ แล้วก็เดินไปที่ห้องน้ำและหยิบยาอะไรบางอย่างขึ้นมากินหลังจากนั้นเชาเขาก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำด้วยเช่นเดียวกัน เชาได้เดินสวนกับหมวยตรงหน้าประตูห้องน้ำ ขณะที่หมวยกำลังจะเดินกลับไปที่โต๊ะ เธอเดินสะดุดล้มจนเชานั้นเข้ามาประคองเอาไว้ ณ ตอนนี้ตัวของหนิงก็ได้เดินตามเข้ามา และได้เห็นภาพบาดตาที่เชานั้นกำลังโอบหมวยอยู่ หนิงจึงถามไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น เชาจึงพยายามอธิบายว่าหมวยแค่ล้ม เขาแค่ประคองไว้เท่านั้นเอง แล้วเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมา ขณะที่เชากำลังจะออกไปทำงาน เขาก็ได้ตะโกนเข้ามาเรียกหนิง และบอกให้หนิงนั้นมาดูอะไรหน่อยที่ด้านหลังรถ หนิงจึงเดินออกมาจากบ้าน และเมื่อหนิงเดินมาถึงที่รถ เชาก็ยื่นกล่องอะไรให้กับเธอกล่องหนึ่ง เมื่อหนิงนั้นเปิดออกมา ก็พบกับในกล่องนี้ มันมีผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งที่มีลายเซ็นศิลปินชื่อดังที่ตัวของหนิงนั้นชื่นชอบอยู่ ซึ่งก็ทำให้หนิงนั้นดีใจเป็นอย่างมาก และเชาก็ออกไปทำงาน หนิง เธอก็กลับเข้ามาแล้วก็ชงกาแฟทานตามปกติ แต่หนิงนั้นไม่ได้ดู เธอจึงไปปัดแก้วน้ำตกลงมาแตก ขณะที่หนิงกำลังก้มเก็บพวกเศษแก้ว เธอก็โดนเศษแก้วนั้นบาดมือ หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่หนิง เธอออกมาวิ่งออกกำลังกายตามปกติ แต่เธอนั้นก็ถูกรถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวจนล้มลง และหมวยที่เดินผ่านมาพอดีก็เดินเข้ามาประคองหนิง หนิงจึงพาหมวยนั้นมาที่บ้าน และถามว่าหมวยนั้นมาแถวนี้ได้ยังไง หมวยจะบอกไปว่าบ้านของเธอนั้นอยู่แถวนี้พอดี ซึ่งหมวยนั้นก็ดีกับหนิงมากๆ เธอนั้นไปหยิบยาให้กับหนิง เอาคุกกี้ที่เธอนั้นซื้อมาให้กับหนิง แถมยังไปหยิบน้ำให้กับหนิงด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งหมวยนั้นก็เหลือบไปเห็นผ้าเช็ดหน้าที่มีลายเซ็นศิลปินที่ตัวของหนิงนั้นชื่นชอบอยู่ด้วย เธอจึงถามว่าเอามาจากไหน หนิงจึงบอกไปว่าชาวเอามาให้ ซึ่งก็ทำให้ตัวของหมวยนั้นถึงกับอึ้งไปเลย เธอได้บอกกับหนิงไปว่ามันไม่ดีนะ ที่คนรักเอาผ้าเช็ดหน้ามามอบให้แบบนี้ โบราณเขาถือ เหมือนว่าเอาเรื่องทุกโศกมาให้กับคนที่เรารัก และมันจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น แต่หนิงนั้นก็บอกว่าเธอนั้นไม่เชื่อ อาจจะเป็นเรื่องงมงาย ขณะนั้นเอง เชาก็กลับมาจากที่ทำงานพอดี หลังจากนั้นทั้งสามคนก็มานั่งกินหมูกระทะด้วยกัน เชาที่เห็นบาดแผลตรงมือของหนิงที่ถูกแก้วบาดจึงถามว่าหนิงนั้นเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า แต่หนิงก็บอกว่าดีขึ้นแล้ว หมวยจึงบอกกับเชาไปว่า อย่าลืมนะ เรื่องที่เธอนั้นบอกนะ เรื่องผ้าเช็ดหน้า เชื่อไว้หน่อยก็ดีนะ เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าหนิงนั้นรับผ้าเช็ดหน้ามาจากเชาก็เป็นได้ แต่เชาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องงมงายนะ หนิงอาจจะซุ่มซ่ามเอง อาจจะไม่เกี่ยวกัน หมวยจึงบอกว่าเชื่อไว้หน่อยก็ดี แล้วก็แก้เคสซะ ก็แค่ให้หนิงนั้นเอาเหรียญบาทให้กับเชา และให้เชาเอาเหรียญนั้นไปทำบุญ แค่นี้ก็ถือว่าแก้เคล็ดแล้วหลังจากนั้นหนิงเธอก็ขอตัวไปเอาน้ำให้กับทั้งสองคน ซึ่งเมื่อเชากับหมวยนั้นอยู่ด้วยกัน หมวยที่เห็นว่าเชาน้ำปากเลอะ เธอจึงหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วก็เช็ดปากให้กับเชา เมื่อหนิงนั้นเดินกลับมา เธอก็ได้เห็นภาพบาดตานั้นเต็มๆ หลังจากที่หมวยนั้นกลับไป หนิงจึงเข้ามาถามกับเชาว่า เมื่อกี้มันคืออะไร ทำไมต้องเช็ดปากให้กันด้วย เชาจึงแค่พูดบอกไปว่า เขานั้นเช็ดไม่โดน หมวยก็เลยเช็ดให้เท่านั้น ทำไมต้องคิดมากด้วยล่ะ ในเมื่อทั้งสองคนนั้นเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อน และหนิงเธอก็หยิบโพสต์อิทขึ้นมา แล้วก็เขียนข้อความอะไรลงไปบางอย่าง ซึ่งเมื่อเชาเดินมาอ่านตรงโพสต์อิทนั่น ก็พบกับข้อความที่บอกว่า หมวยเพื่อนเคยรัก และเรื่องราวก็ตัดมาตอนที่เชาเขานอนเล่นโทรศัพท์ในห้องนอน และเขาก็ได้ยินเสียงหนิงที่ตะโกนขึ้นมาจากทางด้านล่าง เมื่อเชานั้นวิ่งออกไปดูก็พบกับหนิงที่เธอนั้นตกบันไดจนหัวแตก ซึ่งหนิงนั้นก็คิดว่าเรื่องซวยๆที่เธอนั้นเจอมา อาจจะเป็นเพราะว่าเธอรับผ้าเช็ดหน้ามาจากเชาก็ได้ เธอจึงยื่นเงินเหรียญบาทให้กับเชาและฝากให้เชาไปทำบุญให้กับเธอหน่อย แต่วันต่อมา ขณะที่ชาวออกไปทำงาน หนิงเธอออกมาเดินเล่น และก็โทรไปหาชาว ชาวก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำให้ตอนเลิกงาน ซึ่งขณะนั้นก็มีโจรวิ่งเข้ามา แล้วก็มากระชากกระเป๋าของหนิงไป ซึ่งขณะที่หนิงกำลังวิ่งตาม พวกมันก็ขึ้นไปบนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับหนีไปแล้วเมื่อหนิงกลับมาที่บ้าน เธอจึงพยายามโทรบอกเรื่องนี้กับชาว แต่ก็ไม่สามารถติดต่อชาวได้ และเธอก็รู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ในบ้านของเธอ เพราะว่าจู่ๆประตูห้องมันก็เปิดเอง แต่เมื่อเธอนั้นเดินไปดู เธอกลับไม่พบใคร ซึ่งด้วยความกังวลของหนิง เธอจึงเอามือของเธอนั้นไปวางบนโต๊ะ แต่เธอก็ไม่ได้สังเกตว่ามันมีมีดคัตเตอร์วางอยู่ด้วย ซึ่งหนิงนั้นก็เกือบถูกบาดเธอจึงโทรไปตามหมวยให้หมวยนั้นมาอยู่กับเธอ หมวยจึงถามกับหนิงไปว่าชาวนั้นไปทำบุญให้กับหนิงหรือยัง หนิงจึงบอกกับหมวยไปว่าชาวน่ะเขาติดงานและบอกว่าจะไปทำให้ตอนเย็นๆ ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เลย หนิงจึงใช้โอกาสนี้ขอโทษหมวยที่เธอนั้นมาคบชาวต่อจากหมวย หมวยจึงบอกไปว่าเธอไม่ได้คิดอะไรแล้ว และหมวยเธอก็ขอตัวไปในครัวเพื่อไปเอาน้ำที่จริงแล้วหมวยเธอยังมีความรู้สึกต่อชาว และเมื่อเธอได้ยินคำพูดของหนิง เธอก็มีอาการสั่นและร้องไห้ออกมา หมวยเธอจึงหยิบยาของเธอนั้นขึ้นมากิน เหมือนมันเป็นยาระงับประสาทที่เธอนั้นพกติดตัวอยู่ตลอด และหมวยเธอก็เหลือบไปเห็นโพสต์อิทที่ตัวของหนิงนั้นเขียนไว้ ที่มีข้อความว่าหมวยเพื่อนเคยรัก รวมถึงเธอนั้นเห็นว่ากล่องคุกกี้ที่เธอนั้นให้มา หนิงนั้นก็ยังไม่ได้แกะกินเลยและหมวยเธอก็เดินออกมาแล้วขอตัวกลับทันที ซึ่งก็ทำให้หนิงนั้นงงมากๆว่าทำไมหมวยต้องรีบกลับ หลังจากที่หมวยนั้นกลับไป หนิงจึงต้องอยู่คนเดียว เธอจึงพยายามโทรหาชาว แต่ชาวนั้นก็ขอหมวยนั้นออกมาดื่มกับเพื่อน เพราะตอนนี้เพื่อนของเขานั้นอกหัก อยากให้ชาวนั้นอยู่ด้วย หนิงจึงบอกไปว่าเพื่อนน่ะมีอยู่ตั้งหลายคน แต่หนิงน่ะมีชาวอยู่คนเดียวนะ จะให้หนิงนั้นอยู่คนเดียวได้ยังไง หนิงเจอเรื่องแบบนี้มา แต่ชาวนั้นก็บอกว่าเขาต้องอยู่กับเพื่อน หนิงจึงให้เลือกว่าชาวจะอยู่กับเพื่อนหรืออยู่กับเธอหลังจากนั้นหนิง เธอก็มองไปตรงผ้าเช็ดหน้า และเธอก็นึกถึงเรื่องราวที่เธอนั้นได้เจอมา และจู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากในบ้านของเธอ แต่เมื่อเธอนั้นมองไป เธอกลับไม่พบใคร หนิงเริ่มมีอาการประสาทหลอน เธอจึงรีบโทรตามหาชาวให้ชาวนั้นกลับมาที่บ้าน แล้วก็โทรตามหมวยให้หมวยมาอยู่เป็นเพื่อน ซึ่งหมวยนั้นก็มาหาหนิงที่บ้าน และหนิงก็ขอตัวไปเอาน้ำให้กับหมวย แต่เมื่อเธอนั้นเดินกลับมา ก็พบว่าหมวยนั้นหายตัวไปแล้ว เธอจึงพยายามเดินตามหาหมวยในบ้าน แต่เธอกลับพบกับไอ้โจรที่มันมากระชากกระเป๋าของหนิง ซึ่งมันก็โผล่เข้ามา และเมื่อหนิงกำลังจะหนี ก็มีเพื่อนมันอีกคนนึง เอายาสลบมาโปะหนิง หลังจากนั้นหนิงก็ถูกเอาตัวขึ้นมาบนรถ และพาไปที่ไหนสักแห่ง เมื่อเชานั้นเดินทางกลับมาที่บ้าน ก็พบว่าหนิงนั้นหายตัวไปแล้ว เชาจึงเอาโทรศัพท์มือถือของเขาที่แบตหมดมาชาร์จ เรื่องราวตัดกลับมาที่หนิง เมื่อเธอฟื้นขึ้นมา ก็พบว่าเธอนั้นอยู่บนรถ และตรงหน้าของเธอนั้นก็มีร่างของหมวยที่ถูกจับมัดและพาตัวมาด้วยเช่นเดียวกัน หนิงจึงพยายามปลุกหมวย เมื่อหมวยนั้นตื่นขึ้นมา พวกเธอทั้งสองคนจึงพยายามแก้มัดให้กัน และหนิงก็ถามหมวยว่ามีโทรศัพท์มาไหม แต่หมวยนั้นก็หาโทรศัพท์ของเธอไม่เจอหนิงจึงพยายามหาโทรศัพท์ของตัวเองจนเจอและเธอก็ไลน์ไปบอกกับเชาและส่ง location ไปให้เชานั้นตามมาช่วยเมื่อเชานั้นได้รับข้อความจากหนิงเขาจึงรีบขับรถตามมาหลังจากนั้นไอ้พวกโจรนั่นมันก็ได้เห็นว่าหนิงนั้นมีโทรศัพท์พวกมันจึงเอาไปทำลายทิ้งแล้วก็พาตัวของหนิงและหมวยลงมาจากรถซึ่งหนิงนั้นเธอก็พยายามสู้กับพวกมันและบอกให้หมวยนั้นวิ่งหนีไป แต่หนิงนั้นก็ถูกพวกมันนั้นต่อยท้องแล้วก็เอาไม้มาตีที่หัวหลังจากนั้นพวกมันทั้งสองคนก็รีบวิ่งหนีไปเชาเขาได้ขับรถมาถึงจุดที่หนิงนั้นส่งพิกัดไปให้แต่เมื่อเขานั้นมาถึงเขาก็พบกับหนิงที่นอนอยู่กับพื้นและณตอนนี้หนิงกลับไม่หายใจแล้วและเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ทั้งหมวยแล้วก็เชามาไหว้ศพของหนิงและพวกเขาทั้งสองคนก็เข้าไปไหว้พระในโบสถ์ซึ่งเชานั้นก็ขอตัวออกไปก่อนแต่หมวยเธอขอนั่งอยู่ในโบสถ์อีกสักพักหนึ่งซึ่งขณะนั้นตัวของหมวยเธอก็นึกย้อนไปในอดีตในตอนที่เธอเคยคบอยู่กับเชาสมัยยังเรียนกันอยู่แต่เชานั้นพลาดทำหมวยท้องและเขาไม่รับผิดชอบและบอกว่าเขายังเรียนอยู่เลยเขาจะรับผิดชอบเด็กในท้องของหมวยได้ยังไงแล้วก็พยายามผลักหมวยจนล้มหมวยก็บอกว่าทำไมเชาถึงทำแบบนี้นี่ลูกของเราทั้งคนเลยนะซึ่งเชานั้นก็ไม่ต้องการจะเอาเด็กไว้หมวยจึงพยายามกอดขาเชาและอ้อนวอนให้เชานั้นรับเด็กคนนี้แต่เชานั้นก็ถีบหมวยออกไปซึ่งก็ทำให้หมวยนั้นเจ็บท้องเป็นอย่างมากและเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันหมวยเธอได้ยินเสียงอะไรแปลกๆดังมาตรงข้างๆโบสถ์เธอจึงเดินไปตามเสียงนั่นแล้วก็ได้พบกับไอ้โจรสองคนที่มันมาทำร้ายหนิงแล้วก็หมวยซึ่งที่แท้จริงแล้วไอ้โจรสองคนนี่คือคนที่หมวยนั้นจ้างมาเพื่อจัดฉากแผนการนั้นขึ้นแต่เธอนั้นไม่ได้ต้องการให้หนิงนั้นมาเสียชีวิตไปพวกมันนั้นหนักมือไปหน่อยแต่หมวยนั้นก็ไม่ได้ติดอะไรเธอจึงยื่นเงินให้กับพวกมันไปซึ่งขณะนั้นพวกมันก็ทำหน้าตาตกใจเหมือนเห็นผีแต่เมื่อนั้นมองไปรอบตัวเธอกลับไม่พบอะไร และเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่เชาพาหมวยมาที่บ้านด้วยเขาต้องการจะขอบคุณหมวยที่หมวยนั้นอยู่เป็นเพื่อนเชาในหลายๆวันที่ผ่านมาหมวยจึงบอกกับเชาไปว่าเธอยังรู้สึกกับเชาเหมือนเดิมเธอยังคิดถึงและรักเชาเหมือนเดิมซึ่งหมวยก็ค่อยๆเดินเข้าไปและกำลังจะจูบเชาแต่วิญญาณของหนิงก็ปรากฏตัวขึ้นซึ่งก็ทำให้หมวยนั้นตกใจเป็นอย่างมากแล้วก็ไล่วิญญาณของหนิงให้ออกไป เชาจึงดึงตัวของหมวยเข้ามากอดและบอกว่าใจเย็นๆไม่ได้จากเราไปแล้วซึ่งเมื่อหมวยนั้นถอยตัวออกมาจากเชาเธอก็ได้เห็นว่าวิญญาณของหนิงนั้นมายืนอยู่แทนที่ของเชาซึ่งก็ทำให้หมวยนั้นตกใจมากกว่าเดิมเธอจึงพยายามวิ่งหนีออกจากบ้านไปเลยซึ่งวิญญาณของหนิงเธอยังคงจ้องมองหมวยที่วิ่งเตลิดออกไปเมื่อเชานั้นวิ่งตามหมวยออกมาก็พบกับหมวยที่เธอนั้นถูกรถชนอยู่ตรงหน้าบ้านและขณะนั้นก็มีผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งลอยลงมาปิดหน้าของหมวยและเรื่องราวมิติสยองเชื่อเป็นไม่เชื่อตายในตอนแก้เคล็ดก็ได้จบลงซึ่งเรื่องนี้นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นกับหนิงนะครับเป็นทั้งเรื่องที่หนิงนะซวยเองแล้วก็เป็นเรื่องที่ตัวของหมวยเนี่ยเป็นคนจัดฉากขึ้นมาด้วยนะครับหลายคนอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วลูกของหมวยล่ะไปไหน ผมคิดว่าในตอนที่ชาวเนี่ยทำให้หมวยนั้นเจ็บท้อง อาจจะเป็นตอนที่ลูกของหมวยนั้นหลุดไปแล้วก็ได้นะครับผม หมวยเธอจะกลับมาเพื่อต้องการจะแก้แค้น แต่ผมคิดว่าคนที่น่าแก้แค้นเนี่ยน่าจะเป็นชาวมากกว่านะครับ เพราะว่าชาวเนี่ยเป็นคนทำร้ายหมวยแล้วก็ทิ้งหมวยไป ส่วนตัวของหนิงเนี่ยเธอเป็นแค่เพื่อนสนิทที่มารักกับแฟนเก่าของเพื่อนเท่านั้นแหละครับและถ้าพวกคุณเป็นหมวยแล้วครับ คุณยังจะกลับมาเพื่อมาแย่งชิงชาวกลับมาเป็นของตัวเองหรือเปล่า พวกคุณก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผม เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ